มารีวิวงานสำคัญของชีวิตที่เพิ่งจัดไปกันค่ะ ทีมงานสไตล์วินเทจคุณพระกับอนงในช่วงยุคล่าอาณานิคมค่ะ เป็นงานที่แขกนี่จะต้องเด่นกว่าเจ้าสาว ให้แขกในงานปวดหัวกับการหาชุด ส่วนสถานที่นี่จัดที่บ้านดุสิตค่ะ มีความคลาสสิกอยู่เลย จัดเป็นดินเนอร์ปาร์ตี้ง่ายๆ ไม่มีประธานในพิธี ไม่มีพิธีกร รันงานเองโดยเจ้าสาวค่ะ อาหารไทยแบบเซตเมนูแขกจะได้ไม่ต้องเดิน มีกิจกรรมให้ทำในช่วงเริ่มงานเป็นวาดลายเส้นค่ะ เพื่อนๆก็สนุกกันใหญ่ได้ติดไม้ติดมือไปคนละใบ ในช่วง reception นี่เราจัดที่สระว่ายน้ำค่ะ มีรดน้ำสังข์โชว์แขกฝรั่งหน่อย จากนั้นเราทั้งคู่นี่ก็จะเริ่ม lead แขกเข้าสู่ช่วงดินเนอร์กันค่ะ ง่ายมาก รันคิวโดยเจ้าสาว Traditional ของอิตาเลียนนี่จะชอบโบกผ้าเช็ดปากกันค่ะ จะมีเพลงเฉพาะเอาไว้โบกผ้าเล่นสนุกกัน ในงานนี่กังวลเรื่องอาหารสุดแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวเพื่อนจะทานไม่อิ่ม เครื่องดื่มจุกๆ ไวน์แดง ไวน์ขาว แชมเปญ ใครสะดวกจะดื่มไวน์ก็ดื่ม ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ก็มีค่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วงไม่พอ มีเค้กด้วยค่ะ แขกของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีกล่าว speech กันเล็กน้อย เจ้าสาวก็ไม่นั่งอยู่กับที่เลยค่ะ เดินทัวร์ไปทุกโต๊ะเลย เพราะว่าแขกในงานนี่เป็นแขกของเรา ตอนแรกๆนี่จินตนาการไว้ว่าจะจัดเป็นกลุ่มเล็กๆ 30 ท่าน แต่ก็ปาไป 60 คนค่ะ ครอบครัวและเพื่อนๆน่ารักมากค่ะ เดินทางไกลจากต่างจังหวัดมาร่วมงานที่กรุงเทพเฟได้กล่าว speech แทนนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าแป้งยุ่งจนไม่ได้เตรียมอะไรเลย โต๊ะเนี่ยแป้งจัดเป็นธีมเลมอนนะคะ แน่นอนค่ะ dolcevita ของเรา happy กับต้นคริสต์มาสมากค่ะ เพราะว่าไม่ได้จ่ายตังค์ที่โรงแรมเขามีอยู่แล้ว ชาวไทยและชาวต่างชาติสนุกกันมากงานนี้ มีเพื่อนมาร้องเพลงเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
That you adore can love it for Bang and Freddie.
ทุกอย่างในงานเนี่ยคัดสรรอย่างดีจากเจ้าบ่าวและเจ้าสาว อาหารเครื่องดื่มนี่ชิมมาเองหมดแล้วค่ะ หลังจากที่ทานอาหารอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะ move กันไปที่ after party กลับไปที่สระว่ายน้ำกันในงานเนี่ยเสิร์ฟเครื่องดื่มจากคัมปารีอย่างเดียวเลยนะคะ เปิดประสบการณ์ให้เพื่อนคนไทยได้ลองดื่มเนโกรนีกัน สนุกสนาน feel แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมากๆเลยค่ะ จนอยากจะแต่งใหม่อีกรอบเลยค่ะ